ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างนิชาแนลนะคะสวัสดีนะคะเอฟชีที่น่ารักที่อยู่ทั้งบ้านเรามาพบกับช่องช่างนิชาแนลน้องก้อยแม่มีอะไรจะเอามาฝากจะ้่อหน้องก้อยแม่มีอะไรจะมาฝาก สวยไหมสวยค่ะอืมสีซื้อเหอะโมกผูม้มอบโ,โ,โอกาสทำยังไงคะผู้ใหญ่ใจดีซื้อให้ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ซื้อเสื้อให้หนูนะคะขอให้สุขภาพแข็งแรงค่ะขอให้ร่ำรวยสวัสดีขอบคุณคะ่ะน้องก้อยเนาะอ๋อใช่หม,มหดนาพี่เฉยหมดสามนาทีเออนี่เนาะน้องก้อย จะลองใส่ไหมก็ได้นะคะน้องก็จะลองใส่เสื้อดูเนาะนี่เนาะน้นองก้อยก็จะลองใส่เสื้อดูว่าจะสวยไหมเอยอ้าวน้องก้อยลองใส่ดูสิคะนี่เนาะน้องก้อยก็จะลองใส่เสื้อดูเนาะน,นี่คือกลิ่นแบบหอมมากค่ะโ โอ้โหน้องก้อยใสเสือสวยมากเนาะนี่แต่ตัวใหญ่กว่านูอีกนะเอาไว้เพื่อหนูใหญ่ไงใส่แล้วเบาสบายทำอะไรก็ช่วกสบายนี่นี่เน้องก้อยบอกว่าสวยมากผู้มอบโอกาสเนาะเสื้อนี่ใครใส่ก็สวยเนาะน้องก้อยอยากได้ไหม ได้มานานแล้วค่ะโอ้โหดูแต่ในคลิปใช่ไหมค่ะแต่หนูได้ข่าวดีมาว่าแม่ได้เสื้อเก็บตัวก็เลยอยากให้พี่มาต่อยยายแล้วก็พี่ไอดีอ่ะแล้วก็หนูใช่น้อเอาไว้ใส่ไปโรงเรียนก็ได้ใส่ไปงานเนะ้ะน้องก้อยเนะ้ะค่ะอาไมวันนี้หนูจะเต้นให้ดูอ่ะ เป็นยังไงคะเต้นเร็วเต้นเร็วดีใจได้เสื้อผ้าเร็วเตนเร็วเทนเทนเร็วเต้นเร็วน้องก้อยก็จะเป็นเด็กน่ารักและล่าเริงเนาะเทนเทนเทนเฮ้เทนเทนเนง้งดึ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 ง โอ้ขอบคุณค่ะคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ<ม>อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องช่างนิแชแนลนะคะ